สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊หง ชาแนล มาทานโจ๊กกันค่ะพี่น้อง วันนี้เจ๊หงนำเหนือนำเหนือโจ๊กนะคะ โจ๊กนะคะ โจ๊ก ทานโจ๊กกันค่ะพี่น้องเอ้ย อ้าว นี่นะคะพี่น้อง นะคะ อันนี้ทานโจ๊กนะคะ โจ๊ก โจ๊กหมูใส่ไข่นะคะ ถุงละห้าสิบบาท ข้างบ้านนะคะ โจ๊กเหมือนกัน แต่รสชาติไม่เหมือนกัน เขาจะเขียนไว้เลยนะคะ โจ๊กเหมือนกัน หน้าตาเหมือนกันนะคะ โจ๊ก อ้าว เจ๊หงบอกใส่หมูอย่างเดียว เขาใส่ตับด้วย ห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ห้าสิบ ห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาท โจ๊ก ถ้าขายดีก็ได้ดีนะ พูดถึง ทานโจ๊กนะคะ พี่น้อง โจ๊กยังไม่พอนะคะ นี่นะคะ ทอดมัน ถุงละสี่สิบบาท มีกี่ชิ้นอะ ห้าชิ้น สี่สิบบาทนะคะ ทานกับโจ๊กนะคะ ทานกับโจ๊ก ทอดมัน ชิ้นละสิบบาท สี่ชิ้นค่ะ ไม่ใช่ห้าชิ้น นะคะ โจ๊กแม่เอ๋ย โจ๊กแม่เอ๋ย มีโจ๊กนะคะ โจ๊ก เสียงดังมากหน้าบ้านนะคะ ที่จอดรถ ให้เจ้าของร้านทอง ดังลั่นบ้านเลย คนใหญ่คนโตมา คนเก็บตังค์เขาจะจองไว้ให้ เขาจอดทั้งวัน นะคะ เขาเรียกว่าอะไร เดือดร้อนกันทั้งตลาด เสียงดังทั้งตลาด <laughs> นะ นี่แหละคนไทย คนไทย คนไทยจอมยุ่งเหรอ ไม่ยุ่งก็มี คนไทยเขาเฉยๆเยอะแยะค่ะ คนไทย แล้วแต่เนาะ ไทยมุง ไทยลื้อ ไทยก็ชอบลื้อ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่แวะเข้ามาชม เจ๊หงนะ มาทานโจ๊กกันค่ะ โจ๊ก โจ๊ก แสนอร่อยนี่โจ๊ก มีทอดมันด้วย ร้านข้างๆก็ให้มาเมื่อกี้ แต่นี่ห้าสิบบาทนะคะ แต่ทอดมันนี่เขาซื้อ มันมีอยู่สี่ชิ้น ซื้อมาแจก เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะล้างบ้าน ยาวไปถึงร้านเขาด้วย จะล้างให้เขาด้วยเขาคนแก่ ห้าห้องพอดีของเจ้หงก็สามห้องแล้วอะค่ะ สามคูหาแล้วก็ร้านรองเท้าแล้วก็อีกร้านหนึ่งร้านคุณยายที่ให้กับข้าวทุกวัน ให้อิ่มทุกวันนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ก็คือ มาทานโจ๊กเชิญเพื่อนๆมาทานข้าวกันนะคะ ไม่ใช่เละเป็นโจ๊กนะคะ